ไม่ใช่แจก ไม่ใช่แจก เป็นอย่าง เป็นอย่างนี้
สอกับบอดให้ยังกัน
ไม่อย่างไร รู้สึกละ
อยุเต้น
เอาเจ้าก็เห็น
<laughs>
เจ้าก็เห็น
ว้ายจับโทรศัพท์กัน ว้าย
บอแม่น
โอ
ยี่หลี
เพิ่นเคลียร์ตารางงานคิวงาน
้ย เคลียร์คิวงานกัน
คิวงานนี่อย่างนี้ที่ใบโทรศัพท์
เอาคิวงานในโทรศัพท์ไหม
เอา ก็ยังไปหันนะ
คิวงานยังในโทรศัพท์
เออ
หนีแล้วหนีแล้วญาติยูทูบเบอร์เห็นหนีแล้วหนีแล้วโอ้ย อ๋อ บอสไปลักเช็คโทรศัพท์สอมีคนมาถ่ายรูป ขัดจังหวะพอดีมาขอบอสถ่ายรูปนะขัดจังหวะเลย
บ้านว่าใครเนี่ย
เฮ้ย แล้วไม่ได้จอบมึงก็จะมาถ่ายไก่อีภาคกีมึง ห่วย แล้วเห็นขนดังกู
เจนเขาขี่หลังเจ้าพุ่น
โมแมน
งูเนาะ
เพิ่งทาแล้วเลย
กติจอบปวด
พี่แจ๊ค
ขาดแต่จอบ
โอ้ยอันนี้ก็ได้เขาจอบคนอยู่ มาซองมาอย่างอยู่
แต่ก็จะมักชอบเนาะ
เห็นบ่
นั่นน่ะ
พี่น้อง
เพื่อนเพื่อน
กันอีจวงกับซอยกอยู่นี่แสดงว่า เขาอยู่ด้วยกันสองคน
เอา
ซุ่มนี่กันนี้มา
บอยไม่ค่อยรีแลกซ์นะที
ให้เขาอยู่น้ำกันสองคน
เอาพวกข่อยกับนี่แหละ
เออ
ไม่ค่ะจะมารีเล็กอะไรสองคนสามคน
เปิดมา เปิดฉากแล้วนี่
หน้าไม่ยืน แต่งหน้าตั้งแต่สองทุ่ม
จะมาตบแป้งที
เอามาตบแป้งในตบอยู่
ปุ่นปุ่นเอาเอาจอบักคัก อ๋อจอบักคัก
อีจองมาเห็นอย่างอยู่เนี่ย
ค่อยมารีแลกซ์
แม่มันอยู่กับพ่อมัน
โอ้ยมันจะแจกจะ
มันก็เลยต้องมาลีอยู่นี้
อยู่บ่ได้ตี
ทุกมื้อนะพี่น้องพี่น้องพี่น้องไปหากันเลยไปหากันเลยไปหากันเลยเบิ่ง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 
เออ
เบิ่งเบิ่ง
อ๋อเพจเพจ ไม่ได้ก็เพจ
เห็นบ่เห็นบ่คุณ คุณอ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะอยู่น้ำกันเฮ็ดหยังกันเอามึงจะว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ทำไม ส่องให้ดูแนนกับพี่เหลิมอ่ะ
เบิ่งเบิ่ง จอบ จอบ จอบแล้วจอบอีกเฮ้ยพี่ยังไปนี่เอาเอาคิวมาดู คิวหนูบ้างวันไหนบอกพี่ไว้เออเดี๋ยวพี่จะไปรับสายเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะรับงานให้ เออ คุยกันพี่น้อง นั่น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 เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ บอดกับซอเอ้ยโมเมนต์น่ารักน่ารักอืม เฮ็ดหยังกันเอามึงเจ้าว่าเอา เออโทรศัพท์ เคลียร์งานบ่ อันนึงโทรเงี้ยเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนโทรศัพท์กันบ่ เอาเจ้าเอาไปเบิ่งเอาข่อยเช็คของเจ้าเจ้าไปเช็คของข่อยจังซี่บ่ นั่นนั่นนั่นเออเออเออนั่นนั่นพี่น้องมันสิว่าคนเห็นนำบ่ฮึ จอบเด้อนี่อยู่บักไกลเด้อนี่ประมาณสามกิโลบ่เสียเบิ่งข้อยสิซูมเบิ่ง สายจอบเนาะ ถึงว่าจอบ อืมอืมอืม อืม เออ ทั้งเว้าทั้งยิ้มทั้งหัวนำกันเออนั่นเว้าหยังหยังเออนั่นนั่นโอ้ย น่ารักเอ้ยโอ้ยเฮ็ดหยังกันเนาะ ทำอะไรเหรอบอสซอทำไมเหรอคะ ทำอะไรเหรอ
ของทุกอย่างต้องลอง
ซูมสุดแล้วเด้นี่พี่น้องซูมสุดแล้วเด้นี่ เพราะว่าอยู่ไกลกันแฮง ซูมสุดแล้วนี่ ซูมสุดที่สุดแล้วนี่นี่คันบ่ซูมมันสิอยู่จั่งซี้นี่ นี่เห็นบ่ ข้อยซูมไปบ่ไกลเบิ่งดูพู้นน่ะ <laughs> นั่นนั่นนั่น เล่นโทรศัพท์กัน โอ้ แฟนคลับเขาจะมาขอถ่ายรูปอยู่บ่น้อเนาะเขาเจ้าก็เลยสิเว้ากันบ่แล้วจักเทื่อนั่นนั่น มาแล้วนี่แม่นแท้ไปเบิ่งเด้อ ขอถ่ายรูปแหน่บอสซ้ออ๋อแม่นเจ้าภาพบ่
อุ้มลุ่มลุ่มตาย สุด
เออพี่น้องเออนั่น
มันจะอุ้มลุ่มลุ่มอยู่
เห็นบ่ แม่นหยังจ้วง จักกูจอบกูอยากรู้จัก
ไม่ได้จอบหรอกเจ้าไหนจะยืนจะยินได้เลย
ฮะโอ้นั่นนั่นนั่นเห็นบ่
เจ้าไม่ได้จอบแล้วเจ้ายืนเบิ่งจะยิน
นั่นมาขอถ่ายรูปอีหลีโอ้ยเพิ่นมาขอถ่ายรูป
ก็เลยก็เลย
บอสกับซ้อก็เลยบ่แล้วซ้ำโอ้ยอีหลีมาขอถ่ายรูปแล้ว
ก็เลยแซง
เอออีจวงอีจวงได้มานอนอยู่หม้องข้อยแต่งหน้าแม่นี่เออ กับซ้อยกเห็นบ่
เอาค่อยค่อยมานอนมันเบิดฉากลำแม่แล้ว
พ่อกับแม่คุยกันเหรอเหรอ
เบิดฉากลำแล้วก็เลยค่อยก็เลยมานอน
อ๋อเหรอเบิดฉากลำแล้วมึงได้รับอยู่ติ
เอาดูแลแม่ไหม
อ๋อดูแลแม่ ก็เลยมานี่ติ
แม่นฮอดยามนอนเราแล้วก็เลยเรานอน
บ่สอดเตยแล้วบ่บ่เนี่ย
เต้ย
เตยอยู่ละ โอเค ขอบคุณครับพี่น้องจอบซ้ำนั่นล่ะมีคนมาขอถ่ายรูป พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ไม่ยังนี่มูเจ้าว่า พี่น้องพี่น้องพี่น้องช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ปล่อยฉันให้ตายเองเถอะโอ้ย